ปิดท้ายที่พี่บอมครับทั้งเรื่องว่าจะทำยังไงให้มันเข้ามาช่วยเพิ่มความโปร่งใสแล้วก็สไลด์ที่เหลือที่อยากจะพูดครับเชิญพี่บอมครับ
โอเคผมขอเวลา 5 นาทีสุดท้ายอย่างเท่าเทียมนะฮะผมอยากบอกอย่างนี้ขึ้นสไลด์หน้าสุดท้ายมาเลยของผมครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ผมบอกว่าจริงๆสิ่งที่พรรคสร้างอนาคตไทยอะแตกต่างจากคนอื่นมากๆเลยรู้ป่ะฮะ เราไม่ได้แค่พูด เรามีประสบการณ์ เราทำจริงเรา implement ทุกอย่างที่เป็นเรื่องยากและเรื่องใหญ่ให้เกิดจริงมาแล้ว สมมุติเรารู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการจ่ายเงินถึงมือประชาชนคืออะไรคือครับคือการเก็บตง ค่าหัวคิวจ่ายเงินให้ใครก็ตามก็มีค่าหัวคิวไปเรียกเก็บทีละ1ทีละ2ทีละ3คน สิ่งที่ผู้ก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยทำเนี่ยคืออาจารย์อุตตมสาวนายนพี่สนธิรัตน์ที่เป็นทั้งรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรี ICT รัฐมนตรีพลังงานมาก่อนเนี่ย เราจ่ายเงินถึงกระเป๋าประชาชนเลย เราสร้างโครงการ wallet ต่างๆตอนโควิดไม่ต้องมาเบิกเงินกับหัวหน้าที่ไหนอย่างไร ฉีดเงินลงไปตรง ลดการคอร์รัปชันลง สิ่งที่เราอยากทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเราอยากดึงเงินทุนในต่างประเทศขึ้นมาในระดับแสนล้านหรือล้านล้านเราไม่ใช่พูดเราหาเงินเราทำอะไรครับเราทำ EEC ขึ้นมา ดึงเม็ดเงินต่างชาติมหาศาลและวันนี้ก็จะเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ประเทศเติบโต ตอนพี่สนธิรัตน์อยู่กระทรวงพาณิชย์ เราทำอะไรครับ เราทำเรื่องการดันแพลตฟอร์มนานาชาติมาช่วยกันดันและเอาสินค้าไทยไปบุกตลาดขายทั่วโลก ตอนเราเป็นรัฐมนตรีพลังงานเราทำอะไรครับเราดูดซับ crude palm oil หรือที่เขาเรียกว่าน้ำมันดิบ CPO โดยวิธีออกกลไกทำไมไม่เปลี่ยนน้ำมัน basic เลยจาก B3 ขึ้นเป็น B7 B3 หมายถึงใช้พลังงานจากพืช 3% B7 หมายถึง 7% B10 หมายถึง 10% แค่เพิ่มจาก B3 เป็น B10 เราดูดซับได้หลายแสนตันทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ประโยชน์จำนวนมากเลยสิ่งนี้มันคืออะไรครับ สิ่งนี้มันคือประสบการณ์ที่เอาทางเทคโนโลยีดิจิทัลความเชี่ยวชาญและ network ที่เชื่อมโยงภาครัฐภาคประชาชนภาคเอกชนลงไปให้ถึง สิ่งที่พรรคสร้างอนาคตไทยเชื่อมั่นอย่างมากๆคืออะไรรู้ป่ะฮะ ไม่ว่าอะไรก็ตามจะบอกมิตาเวิร์สจะบอกดิจิทัลจะบอกอะไรเวลามันทำเรื่องยากๆให้เป็นจริงได้เนี่ยเขามีหลักการง่ายมากครับต้องมีหลักการที่เรียกว่าสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาบวกอีกหนึ่ง ไอ้สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาเนี่ยมันหลักการได้ง่าย3อย่างครับอย่างแรกจะทำเรื่องอะไรเอาคนที่รู้จริงเรื่องนั้นไปทำ อย่าเอาคนที่ไม่รู้แต่มีคะแนนโหวตเฉยๆ ไปทำไม่ใช่ เอาคนที่รู้จริงหรือศึกษาจะรู้จริงไปทำอย่างที่สองพอรู้แล้วเนี่ยสื่อสารให้คนจำนวนมาก ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆประชาชนทุกคน สามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยกันได้ เขาเรียกการเคลื่อนโมเมนตัมคน และอย่างสุดท้ายเลยต้องเชื่อม policy link policy link เนี่ยไม่ใช่แค่นักการเมืองเปลี่ยนแปลงได้นะฮะข้าราชการด้วย policy link หมายถึงผู้กำหนดนโยบาย ต่อให้รัฐมนตรีเก่งขนาดไหน ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเชื่อมโยงกับประชาชนเลย กับราชการเลยเกิดไม่ได้นะครับ ประเทศไทยไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ประเทศไทยเดี๋ยวมันคือการรวมตัวกัน แล้วเดินไปข้างหน้า สุดท้ายผมอยากจะสรุปประโยคสุดท้ายจริงๆในเวที Metaverse ครับ คือสไลด์นี้ เมื่อไรก็ตามครับที่เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นสูงสุดเนี่ยสุดท้ายมันจะหวนกลับมาที่อะไรรู้ป่ะฮะ มันจะหวนกลับมา ที่ธรรมชาติ เราจะเห็นคนรวยในสองโลก เราจะเห็นคนรวยในฝั่งดิจิทัลอยู่ในโลกเสมือน ใส่ Oculus ใส่แว่น VR ต่างๆเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายเราจะเห็นโลกจริงเป็นอีกแบบหนึ่ง เราไปดูหนัง10เรื่องที่ผมพูดไว้เลย แต่เมื่อใดก็ตามเทคโนโลยีคือสูงสุดนะครับ มันจะกลับมาสู่ธรรมชาติ ประเทศไทยมีโอกาสมากนะครับ ทั้งภาคเกษตร ภาคการเงิน ภาคการศึกษา ภาคสุขภาพ ภาคบริการ แต่เราต้องการเอาเทคโนโลยีที่ใช้เป็นไม่ว่าจะบล็อกเชน เมตาเวิร์ส ฟินเทค whatever startup ขึ้นมาเชื่อมโยงกับภาคพวกนี้ จึงจะเติบโตไปได้อย่างยั่งยืน และสุดท้ายจริง ๆ ครับ เวลา จะพัฒนาอะไรอ่ะคำพูดที่ผมไม่ได้พูดเองนะฮะ มันเป็นคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่า look deep into the nature and then you will understand everything better ทุกอย่างมันคือธรรมชาติครับ ทุกอย่างมันคือธรรมะพรรคสร้างอนาคตไทยอ่ะเราเป็นพรรคที่เติบโตอย่างธรรมชาติ จากประสบการณ์คนรุ่นใหญ่ภาษาคนรุ่นใหม่ เราพร้อมเป็นแพลตฟอร์มที่ว่าไม่ว่าใครก็ตามมีองค์ความรู้ใดๆและอยากเข้ามาเข้ามาเลยครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นสสมาก่อน คุณไม่จำเป็นต้องอยากนั่งในสภา แต่คุณอยากเอาความรู้ความสามารถมาทำกับคนที่ประสบการณ์ และทำให้มันเกิดจริงได้พรรคสร้างอนาคตไทยยินดีต้อนรับ และในฐานะนักการเมืองรุ่นใหม่อย่างพี่ระบิน เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ไอติมเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ และหลาย ๆ คน ผมว่านักการเมืองอย่างเราอะอยากรณรงค์เลยไม่ว่าพรรคใดก็ตามนะ เปลี่ยน culture ได้ไหม อย่าเอามติพรรคเป็นที่ตั้ง อย่าเอามติพรรคเป็นที่ตั้ง อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ที่มันไม่ดี เราเห็นอยู่แล้วมันไม่ดีเนาะเราเห็นสภาพสสในสภาที่มันไม่ดี แต่มติพรรคบอกให้เราต้องทำตามอะทำได้ไหมในฐานะคนรุ่นใหม่อะ มติพรรคบอกว่าดีกูว่าไม่ดี ไม่ต้องโหวตได้ไหม ไม่ต้องโหวตได้ไหมทำตามเสียงหัวใจเราที่เราก้าวเข้ามาทำตามเสียงประชาชนที่เลือกเราเข้ามา ส่วนอะไรดีๆอ่ะที่มันดีๆดีแต่ประชาชนแน่ๆแต่พรรคบอกกูไม่โหวตกูค้าน เราค้านได้ไหม ต่อให้เป็นพรรคขั้วตรงข้ามแต่มันดีเราส่งเสริมกันได้ไหม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ เราไม่ได้แบ่งซ้ายแบ่งขวา เราเป็นขั้วตรงกลางที่อยากเดินไปเนี่ย มันจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้อย่างยั่งยืน และนี่คือทิศทางของพรรคสร้างอนาคตไทยครับสวัสดีครับ
ขอบ